นะครับตัว manual นะครับไม่มีมอเตอร์หมุนเก็บฟิล์มนะครับ เอาสินค้าใส่ไปในกล่องนะครับ ดันเข้าครับ ดันเข้านะฮะแล้วก็ โยกฟิล์มลงมาให้สุดครับ ค้างไว้แป๊บหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็ม้วนฟิล์มนะครับ ต้องเป็นการม้วนเองนะฮะ ม้วนให้ตัว mark สีดำนะครับให้มาอยู่ที่ตัวนิ้วชี้ ครับ ประมาณนี้อันนี้คือตัว manual นะครับ